ลมหายใจเข้าออก เรามีประโยชน์นะ ไม่ใช่มี อย่าทำลมหายใจเข้าออกให้เป็นโทษ โทษกับตัวเองนั่นแหละ บุญคือความสบายท่านบอก บาปคือความไม่สบายใช่ไหม เอ็งสวดมนต์ชั่วโมงนึงเนี่ย เอ็งรู้หรือเปล่าว่าบุญมากเท่าไหร่ บุญที่เอ็งทำเอาชาตินี้ท่านบอก เอ็งสร้างวัดสร้างถนนหนทางสร้างเจดีย์สร้างโบสถ์อย่างเงี้ย ตอนสวดมนต์มาหมดเลยฮะ บุญที่ทำในโลกมนุษย์เนี่ย เข้าทุกลมหายใจเข้าออกท่านบอก ถ้าอารมณ์ดีนะ เข้าใจไหม ถ้าอารมณ์ดีนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดี บุญก็ตัดนะ มันก็บันทึกอารมณ์ไม่ดีเข้าไป เอ็งจะต่ออะไรดีอ่ะ100 ปีเนี่ยเอ็งต่ออะไรดีท่านบอก อายุไขเอ็งเนี่ยเอ็งจะต่ออะไรอ่ะ อารมณ์เอ็งไม่ดีนะ อารมณ์เอ็งถึงไม่เบา เอ็งทำกรรมฐานเอ็งสวดมนต์ภาวนาหรือแผ่เมตตาหรือบันทึกบุญเนี่ย ถ้าอารมณ์เอ็งไม่ดีอ่ะ มันก็บันทึกในสิ่งไม่ดีเข้าไป ไอ้บันทึกในสิ่งไม่ดีไม่พอนะท่านบอก กรรมไม่ดีในอดีตนะหรือสิ่งที่ไม่ดีในอดีตในโลกเนี่ยมันก็มาที่เองนะมาที่จิตเอง จิตเองบังคับธาตุอยู่ ธรรมะแท้ๆนะฮะ จิตเรานี่บังคับมันอยู่ จิตเราไปตรงไหน ธาตุเราก็ไปตรงนั้น จิตเองเศร้าเหรอธาตุมันก็เศร้าด้วย ถ้ามันเศร้าบ่อยๆล่ะ ผ่อนส่งฆ่าตัวตาย ตายก่อนอายุไข ถ้าสวดมนต์บ่อยๆอ่ะ บุญที่เองทำในอดีตนะอย่าว่าแต่ชาตินี้เลย ชาติที่แล้วโน่นอ่ะเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารซึ่งยังอยู่เลย มันก็เข้าทุกลมหายใจเข้าออกนะ มันรวมกับ กรรมฐานที่ทำ มันรวมทั้งหมด รวมทั้งบารมีที่เคยทำ ทั้งหมดเลยลมหายใจครั้งหนึ่งแล้วแหละ